ครับผมวันนี้ว่าด้วยเรื่องปลูกผักนะครับเนาะปลูกแล้วก็ต้องกินครับ <coughs> ก่อนจะกินต้องเก็บก่อนครับเพราะมื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งครับ คือแปลงสลัดที่เฮาเพาะไว้ครับสลัดมันใหญ่แล้ว อีกอย่างก็คือผักกวางตุ้งฮ่องเต้ที่เฮาปลูกไว้ปุ๊บที่เฮาไปแยกไปปลูกในแปลงกับสลัดน่ะมันใหญ่มันบังเฮาจะเป็นต้องลื้อมันครับต้องลื้อกวางตุ้งฮ่องเต้มากินกับให้กับเขากินนะครับเนาะมื้อนี้ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับเป็นจังไดเนาะและนี่แซ่บแน่นอนครับ <laughs> ผมพาไปเบิ่ง ผมพาไปเบิ่ง นี่นะครับ ตัวเตมันใหญ่ปุ๊บมันสิบังสลัดสลัดสิใหญ่บ่ทันเราต้องเฝ้าสางมันครับ ต้องเฝ้าสางมันเห็นบ่ครับนี่ครับ เราต้องจัดการสางมัน นี่ครับ อันนี้คือกวางตุ้งฮ่องเต้ครับ ไอ ในคลิปก่อนนะครับเนาะคลิปก่อนเขาปลูก เป็นแปลงเพาะแล้วก็เอาเพาะตัวนั้นมาเสียบไว้ครับเสียบแซมกับสลัดตอนนี้สลัดมันใหญ่แล้วเขาต้องสางมันออกมาครับเพื่อเอามากินแล้วครับมันนะครับสองใส่สลัดมันใหญ่ขึ้นนี่ครับ ปลอดสารครับมันกสิการมันใหญ่ครับแบบนี้แหละครับหรืออาจจะใหญ่อยู่ครับถ้าปล่อยไปโดนครับ เอิญว่าถ้าน้องฝ่าวเคลียร์นะครับบ่เคลียร์บ่ได้ครับว่าฉันสลัดถ้าสิใหญ่บ่ทันปีใหม่นี่ครับตีทันหรือบ่ทันครับนี่ ครับ ตอนนี้กำลังเริ่มเคลียร์ นี่ก็แม่มีสิจัด สุกี้อีกบ่เห็นเนื้อเหลือเนื้อปลาเหลือครับมื้อนั้นเนื้อปลาเนื้อกุ้งเหลือ <laughs> กินผักเบิดกะละมังครับมื้อนั้น <laughs> สายเขียวผักเบิดกะละมังครับนี่ครับ กะบ่มีหยังหลายครับก็เลยปลูกผักก็อยากโซ่นะครับสองก็คือ ก็อยากขอบคุณโครงการสสสนะครับเนาะที่ได้โอกาสให้ไปเป็นพี่เลี้ยงได้ไปลง หนุนเสริมพื้นที่แล้วก็ไปเป็น ทีมสนับสนุนวิชาการพร้อมก็เลย พอได้เก็บข้อมูลมาปั๊บผมก็ ลองมาปลูกผักเบิ่งลองสิมาเฮ็ดเป็นแนวทางในการ ต่อยอดให้มันครบปีนะครับเนาะเพราะตอนนี้ผักปลูกตามฤดูกาลครับไผก็ปลูกได้ครับยามนี้ครับอีหลีครับไผก็ปลูกได้ครับลองมึงครับบ่เชื่อครับไผก็ปลูกได้ครับเอาใจใส่จักหน่อยหนึ่ง ดึกไปข้างหัวหดน้ำมันก็เกิดครับยามนี้ครับเนาะครับแต่ว่าเฮาจะให้ครบปีจังไดครับ แต่ก่อนจะครบปีปั๊บเฮาจะได้ครับแชร์มันผักในต่อเนื่องแบบกินเกือบ สลับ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 ไปตลอดเลยครับเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ต้องเรียนรู้อยู่นะครับเนาะ ก็ มีโอกาสดีๆนะครับเนาะเดี๋ยวจะนำเสนอข้อมูลอันนี้ให้พี่น้องครับที่ติดตามเบิ่งอีกนะครับเนาะ และก็ ส่วนในแนวทางของสสสกับผมก็สิพยายามประชาสัมพันธ์ นะครับเนาะโครงการที่เพิ่นให้มาแล้วมันเกิดประโยชน์จังไดนะครับเนาะมาเว้าสู่พี่น้องเขาฟังต่อครับผมมื้อนี้ผมบ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ก็ไปแล้วครับมื้อนี้สร้างผักครับ <laughs> โอ้ มาครับ มาครับ ชิมมึงทุ เอ้า มันบ่ค่อยหวานนะครับ มันฉ่ำแต่มันสิหึ่นๆหึ่นๆคือประกาศตดเพื่อปลูกไก่ประกาศตด <laughs> หึ่นๆนิดนึงครับคือมันกินมาสไตล์ขึ้นมานำ การครับ